ไม่รู้ไปจำใครเข้ามาไอ้หนู อย่ามองทางลงลูก
ตัวอย่างมีให้ดูเยอะแยะไป
พี่มังคยอ พี่ทำแบบนี้กับฉันทำไม นี่มันพี่ไม่ได้รักฉัน ทำไมพี่ใจร้ายแบบนี้ ทำไม
ทำไม นี่ไง สิ่งที่เธอต้องการจากฉันมาคยอ เธออยากให้ฉันเป็นผัวไม่ใช่ ก็นี่ไง ฉันเป็นผัวเธอแล้ว ทำไม ยังไม่สะใจอ่ะ ยังไม่พอใจอีกเหรอ ฮะ ยังไม่พอใจอีกเหรอ เธอจำไว้นะ กันที่มา ยิ่งฉันทำกับเธอแบบนี้มากเท่าไหร่ มันยิ่งเพิ่มความแค้นในใจมากขึ้นเท่านั้น ผู้หญิงที่ฉันรัก คือแพรสยาคนเดียว ฉันรักแพรสยาคนเดียวเท่านั้น ส่วนเธอนะ เธอมันก็เป็นได้แค่ ที่ระบายเท่านั้นเลยเว้ยจำไว้ ฉันจะไปตามหาแพรสยาคนรักฉัน
พี่มังคยอ
ส่วนเธอ กันที่มา
ไม่นะ
และแต่เวรแต่กรรมของเธอแล้วกัน
พี่ทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
โชคดี
ไม่รัก แล้วยังพูดให้ช้ำใจ
ทำไม
ผู้เป็นพ่อ
กันที่มา
มองเห็นสภาพลูกสาวถึงกับตกใจ
กันที่มาลูก กันที่มา ทำไมสภาพมึงเป็นแบบนี้ ฮะ ใครทำอะไรมึง บอกพ่อมา
ฉันขอโทษนะเจ้าพ่อ
ขอโทษเรื่องอะไร
ฉันช่วยองค์หญิงแพรสยาไม่ได้
มึงช่วยไม่ได้ ไม่เป็นไร
ฉันสู้พี่มังตาไม่ได้
ไม่เป็นไร แต่ทำไม ทำไมสภาพมึงสะบักสะบอมขนาดนี้ ใครทำอะไรมึง บอกพ่อมา
พี่มังคยอเจ้าพ่อ
มังคโย ไอ้มังคโยทำอะไรมึง
พี่มังคยอ เขาขืนใจฉันนะพ่อ
ไอ้มังคโย ร้องไห้ทำไมล่ะลูก เสียใจทำไม นี่ไม่ใช่หรือ สิ่งที่มึงต้องการจากไอ้มังคยอ มันตอบสนองเจตนาของมึงแล้วไง
ไม่ใช่
อีกกันที่มา นี่มึงกล้า กล้าแลกกายกับไอ้มังคยอ
ไม่ใช่พ่อ
เพื่อสิ่งที่มึงต้องการแค่นั้นอย่างนั้นเหรอ
ไม่
ชีวิตกูมันไม่เคยคิด ว่ามันจะมีวันนี้
พ่อจ๋า
วันที่ศิษย์คิดรักครู เพราะศิษย์คิดว่าครูรักศิษย์ลำเอียง แต่ใครกันเล่าที่จะเข้าใจหัวอกคนเป็นครูอย่างกู ว่าครูไม่อยากเห็นศิษย์ต้องเข็นฆ่ากันเอง ในเมื่อกูจะไม่เหลืออะไรแล้ว ชีวิตกูมันจะไม่เหลืออะไร มึงยังมาเป็นแบบนี้ ถ้าอยากมีผัวมาก มึงรอกูตรงนี้ กูจะพามึงไปขายที่ตลาด มึงรอกูตรงนี้รอกูตรงนี้ รอกูตรงนี้
กันที่มา
มาแล้วไอ้คนที่รักจริง
เดินให้ทั่วเลย จะมาเสียเที่ยว เธอต้องกินเองคนเดียวแล้วดู มาซะเยอะเลยทีนี้
เห็นสภาพกันที่มาแบบนี้จะจำได้ไหมนะ
ตังก็หมด อุตส่าห์แอบมาแล้ว แล้วไปไหนกันหมด หรือว่าสำนักดาบราชครูจะไม่รับศิษย์ใหม่แล้ว หรือเราจะเป็นรุ่นสุดท้าย ใครวะเนี่ย ป้า คุณ อีดู ทำอะไรนั่งร้องไห้คนเดียวลูกเอ้ย ใครอ่ะ เป็นไงเนี่ย เฮ้ย กะทิมากะทิมาจริงด้วยเป็นตัวผัวมานี่มานี่นี่ กะทิมา ทำไมอยู่แบบนี้อ่ะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะเนี่ยช้ำไปทั้งตัวเลยเนี่ย ใครอ่ะ ใครทำใครทำกะทิมาบอกพี่บอกมาพี่จะไปฆ่ามัน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยบางเพียว